เจ็ดแปดสิบชิ้นน่ะโตเกียวกับเส้นน่ะ
สวัสดีพี่น้อง
เขาสั่งกัน
อ๋อ
วันนี้ดราก้อนงูเหลือมเลยวันนี้
แม่ค้าโดนหัวด่าเมื่อกี้
วันนี้น้องฝนพามากินข้าวแม่น้อยซื้อเป็นอาหารกล่องกลับบ้านมื้อนี้ ผัดกะเพราหมูกรอบของแม่ไหย่น้อยแล้วก็ผัดกะเพรากุ้งให้พ่อใหญ่ อู้น่ากิน
แม่กินไม่กินหรอ
ถ้าแกกินแค่แกอยากกินแบบนี้ก็ซื้อที่ย่างไปอันละหกสิบเก้า ที่พ่นให้ปลามันสุกอ่ะ
ดีว่าคาโดสีกินแล้วล่ะอืม
Ja, ta sex bitar grillad lax och sex avokado.
เอ้ยแต่วันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะดราก้อนชิ้นใหญ่จริง
ก็ลูกสาว
พี่ยุ้ยเอาปลาให้สองก้อนเด้อ
ว่าสิมากินเคฟ
บอกปลาออกไปสอง
Tio.
แม่ค้าฉีดวัคซีนเลยบ่ได้กินเลยเคฟ
Fyra avokado och sex
แกทำปลาปลาสวยหรือปลาหนาหรือปลาอะไร
grillad.
ปลาธรรมดานี่แหละเอาออกไว้เลย
กินไปเฮามื้อนี้ลูกค้า
Och fem tempura, fem
หลายพี่น้องแม่น้อยมาซื้อร้านเดิม ร้านสร้างน้อย
Eller eller tempura det ska det var här.
อืม
Ja.
En, en,
แม่พินก็บ่ได้กิน
Fem.
แม่น้อยก็บ่ได้กินกินแต่น้ำนั่งท่าแม่น้อยซื้ออาหารกล่อง
เยอะล่ะ
มันสิพามามันก็บ่บอกได้ว่ามันสิพามากินข้าวเฮาก็บ่รู้เนาะ
ปลาเผาทั้งหมดมีแต่โตไป
แต่ว่าก็น่ากินอยู่
ข่อยคือกันนักเที่ย
ผัดกะเพรากุ้งผัดกะเพรา
หนูก็เป็นคือกันล่ะค่ะ
หมูกรอบ ให้พ่อใหญ่กับของแม่ใหญ่น้อย พร้อมแล้ว
ลบไอ้
ไป
เก้าออกด้วย
ก่อนสิกินข้าวได้หยังมาแหน่ได้ข้าวเหนียวอันได้ข้าวเจ้าพี่น้องว่าข้าวเหนียว ได้ข้าวเจ้าปีนี้เนาะปีสองพันยี่สิบเอ็ดนี่ ได้ข้าวเจ้ามาห้ากิโลตาชัด แล้วก็ได้ กระทะมาเปลี่ยนใหม่ ซื้อมาแล้วล้างแล้วกระทะนะพ่อใหญ่เพิ่นอยากได้ที่ฟานแม่น้อยก็ไปหา สี่หาหม้องมันบ่ได้ก็ได้กระทะธรรมดาก็ใช้ไปก่อน ผัดจมเฮาอีกได้ว่าซื้อมาให้หยังบ่อยากได้อัน <laughs> บ่ได้อยากได้ฝาปิดอ้าวเจ้าเฮ็ดกับข้าวบ่มีฝาปิดข้อยเฮ็ดกับข้าวมีฝาปิดเนาะ ทิ้งแล้วค่ะนี่ มันลอกพี่น้องมันลอกมันขวแล้วเห็นบ่มันกาบ เนี่ยมันกาบแล้ว ก็เลยเอาถิ่ม ได้ข้าวกล่องมาเดี๋ยวจะอุ่นข้าวกินกันละค่ะพี่น้อง พร้อมกินแล้ว Ska äta กินแล้วจั่งสิเฮ็ดหมูกระดูกหมูอ่อน คอมมา สิเอาข้าวเก็บก่อนซั่น ตำบักหุ่งข้อยกับทอดปลาเหลืออยู่หน่อยหนึ่งข้อยก็สิกินกับไปนำ เอาอั่นข้าวเหลือจากมื้อเช้าใส่ตู้เย็นคืนซั้น อุ่นกะเพรากินนำพ่อใหญ่ บ่ได้ขอพริกน้ำปลามาให้เพิ่นเพิ่นมักกินพริกน้ำปลาแม่น้อยก็บ่เฮ็ดดอกแม่น้อยเมื่อยแล้ว ว่าสิอาบน้ำก่อนก็เลยสิกินข้าวก่อนเนาะ เดี๋ยวอุ่นอาหารก่อนแป๊บนึงค่ะ Vad heter den ผัดกะเพรา บาซิเล Vad heter den บาซิเลียบาซิเลียไทยบาซิเลีย
Mm.
ฮะ paper กระดาษเบิดเดี๋ยวเอามาให้มัน ถ้ากินนั่นผัดกะเพราเพิ่นมากินนั่นพริกน้ำปลาแม่น้อยลืม แม่น้อยก็สิเล็มตำบักหุ่งเก่านำอุ่นอาหารคนเจ้าของพอแล้ว ฮ้อนหลายคนก็กินยากขี้คร้านเป่าเนาะ ตั้งกล้องก่อนนะ จ้า Stuck.
Va?
Stuck.
Nej.
Jag tar bara två chili för det.
Mm.
สั่งอันผัดกะเพรากุ้งใส่พริกสองเม็ดว่าซั่น ของมันหน่อยเป็นกะเพราหมูสับอืมหมูหมูกรอบ แซ่บๆ ใช้ได้กับหมูหุ่ง Länge sedan äta thaimat en gång.
Ja, länge sedan nu.
นานเติบจั่งได้กินข้าวอาหารไทย Hon har ledigt idag.
Ja.
ควัน
Mm.
Hon skriver till mig klockan elva. ป้าน้อยนี่ gå ut hon sa. น้องขวัญมันหยุดมื้อนี้มันก็เลยส่งข้อความมาหาแม่น้อย ตอนห้าโมงเช้า ป้าน้อยเราไปข้างนอกกันมาค่ะ อืมป้ากำลังตื่น ส่งข้อความหาตื่นตื่นตื่นว่าซั่น ตื่นมึงตื่นเนี่ยแหละว่าซั่น ออกไปข้างนอกรอบก่อนก็น้องขวัญก็ ซื้ออาหารฝรั่ง มาให้ เราบ่ได้ถ่ายคลิป อืมเอ๊ะ
Mm.
ไข่ดาว
Ägg, ägg stekt.
อืม Helst men du tar inte hundra procent. Ja, så också.
Jaha.
Det gott.
Ja, det är gott.
ไข่ดาวแบบบ่สุกหมดพ่อใหญ่เลามักคือกันของเราก็เป็นคือกันอาหารร้านนี้บ่ผิดหวังพี่น้องแซ่บรสชาติไทยเลยนี่เราเปิดร้านอาหารมานานอืมคือจางเนาะกรึบๆเนาะไทย restaurang i Volvo.
Mm.
Inte i innan affär. Jag gillar restaurang i Valbo centrum.
Ja.
เห็นกล่องอยู่ในจั่งซี้อย่าว่ามันน้อยเด้อหลายเด้อนี่ Jag sa det. Titta, det är som lite låda, men det är jättemycket mat innan.
Mm. Jag blir mätt snart.
Mm.
Mm.
ขวัญเขาจะป้าบรุม Till hennes sovrum.
Ja.
ลุงขวัญซื้อดอกไม้ไปใส่ห้องนอนบอกเพิ่นมื้อนั้นมาคือสิคิดฮอดพ่อหลายกอดกันหอมกันเนาะกอดพ่อ พ่อนั่งเบิ่งหนัง
Bara Karl och du, inte Pinn.
พินockså.
Ja, det.
Pinn sluta jobb. Inga jobb mer.
Nej.
Hon är sista, det var fyra dag jag klart. มันก็เริ่ม บอกหน้าว่าเลยklockan fyra พนหมอว่าไม่ใช่พินเบิดงานแล้วแต่วันศุกร์ นางเคยตื่นตีสี่ไปเฮ็ดงานเนาะ โอ้ยเป็นบ้าตื่นพี่เมียน้อยตีสี่ลุกเลยว่าซั่น อืม Jättemycket mat.
Mm. Ja.
Det är inte så starkt för dig, eller?
Nej. Nej. Inte alls.
Ja, okej.
Mm.
เสียดายปลานิลกับตำบักหุ่ง เลือดสิท้องแตกตายก่อน กินหมดอยู่ดอกพี่น้องหมดใกล้สิหมดละ
Ah. Ja.
โอ้แม่
Mm.
พี่เราให้หลายหลายหมูกรอบก็ได้ กุ้งก็ให้หลาย
Ja.
โอ้โห แม่ กินจังไดกุ้ง คันเขาเอาหางออกมันก็บ่งามเนาะเวลาผัด โอ้ข่อยอิ่ม นั่นได้ใส่ตู้เย็นไว้กินไหม
Mm. Åh.
บรอ เบิดพี่น้อง
Oj.
เราจะพอละแอตตาเท แม็ก
Mm.
ของมันหน่อยเก็บไว้กินไหมใส่ตู้เย็น ของเป็นไงล่างกล้องถึง กล้องแปดด้านแหละ แรงเส้น เอาเบิดหมดไป
Mm.
โอ้แม็ก แซ่บไปแล้วจ้ารักจากใจนะคะรักนะจุ๊บจุ๊บ